สำหรับคนที่เข้ามาเป็นโค้ชครูบนออนไลน์นะคะ เราจะมีเรื่องที่เราเนี่ยถนัดและเราทำเราเชี่ยวชาญ หรือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเราเข้ามาเป็นโค้ชครูใช่ไหม แต่ในช่วงแรกเนี่ยเรายังทำคอร์สออนไลน์ไม่เป็น ง่ายสุดเลยนะคะ ครูผึ้งแนะนำให้เราสอนแบบโทรคุย หรือสอนแบบจับมือทำไปก่อน อันนี้เป็นช่องทางรายได้ที่สร้างรายได้ให้กับคุณง่ายที่สุดนะ เพราะบางคนอ่ะมาสร้างตัวตนอยู่นานแล้วหลายเดือนแล้วแต่มันไม่เกิดรายได้สักทีอ่ะ เพราะว่าแบบไม่มั่นใจที่จะเปิดคอร์สออนไลน์ แล้วก็ไม่กล้าพูดขายคอร์สแบบนี้ค่ะ คุณบอกไปได้เลยค่ะว่ามาเรียนกับคุณอ่ะสิทธิพิเศษคือยังไง สามารถที่จะโทรคุยได้ คุณดูแลจับมือทำถ้าอยู่ไกลกันก็สามารถที่จะโทรสอนได้นะคะ หรือว่ามาเรียนแบบเจอตัวอยู่ใกล้ๆ มาสอนจับมือทำแบบนี้จะง่ายสุด แล้วค่อยศึกษาในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยใครทำไม่เป็นหรือว่าอยากเรียนก็มาเรียนกับครูผึ้งได้นะ ครูผึ้งมีคอร์สสอนทำธุรกิจความรู้สู่การเป็นครูร้อยล้าน ในคอร์สนี้สอนวิธีการทำคอร์สออนไลน์ให้ด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชครูบนออนไลน์ทุกคนนะคะ ครูผึ้งเชื่อว่าคุณทำได้และทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ